ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อ เสียงเรียกร้องที่มาจากจิตภายในของทุกคน คือการย้อนสู่ความเรียบง่ายที่มีอยู่เดิม ตอนที่สองของบทนี้มีเนื้อความว่า เมื่อรู้ทั้งสองด้านนี้แล้ว จึงรู้แบบอย่างการปกครอง รู้กฎเกณฑ์แบบนี้เป็นคุณธรรมล้ำลึก คุณธรรมอันล้ำลึกสุดอย่าง ไกลสุดขอบฟ้า ตรงกันข้ามกับความรู้ทั่วไป แล้วจึงมีความกลมกลืนและราบรื่นมาก ประเด็นสำคัญของตอนที่สองในบทนี้คือการย้อนสู่ความเรียบง่ายที่มีอยู่เดิม ซึ่งเป็นทัศนะหลักของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ตลอดจนหลายพันปีให้หลัง ทัศนะนี้ยังคงได้รับความนิยมจากมหาชน เพราะนี่คือเสียงเรียกร้องที่มาจากจิตภายในของทุกคน ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นจริง ถอดหน้ากากออก แล้วแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ตอนที่สอง แบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็นดังนี้ ประเด็นที่สี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับล้วนต้องการคุณธรรมล้ำลึกค้ำจุน ประเด็นที่ห้า ฝึกฝนคุณธรรมล้ำลึกจึงมีความราบรื่นมาก ประเด็นที่หก ชีวิตคนเรามิใช่งานเฉลิมฉลองด้วยวัตถุ แต่เป็นการฝึกฝนหลอมหล่อจิตวิญญาณ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวหว่อ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด